กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนจากคลิปนี้กี่มารายงานพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของภาคอีสาน และกะเช็คเรดาร์ล่าสุดให้ว่าฝนอยู่ไสแน่เนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกด ซับสไครบ์ ใบมะกรูดให้แน่เด้อขอบพระคุณหลายๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับมื้อนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลน้ำมันประเทศไทยและอ่าวไทยก็สิส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนตกบางแห่งบางพื้นที่และก็อาจจะมีฝนตกหนักนำเนาะขอให้พี่ๆน้องๆระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้นำภาคอีสานมื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากก็เน้นไปทางเลยขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมิโคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสก็ถือว่าบ่ร้อนปานใดเนาะพี่น้องจ้า สำหรับลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮามาเช็คในส่วนของเรดาร์ตรวจฝนกันเลยศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอปากคาดอำเภอเมืองโสภีสายพรเจริญศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬรัตนวาปีจังหวัดหนองคายหนองบัวระเวเทพสถิตซับใหญ่บำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิบ้านม่วงคำตากาพันนานิคมจังหวัดสกลนครลมสักเขาคอเมืองชนแดนหนองไผ่บึงสามพันวิเชียรบุรีน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เทพารักษ์ด่านขุนทดสีคิ้วจังหวัดโคราชค่ะ ถัดมามาเช็คในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมสปป.ลาวและก็กัมพูชากลุ่มฝนปานกลางอยู่สปป.ลาวกลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อจ้าบ้านไผตกแล้วก็มาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อไผยังบ่ทันได้ตกหรือตกเล็กน้อยหรือตกแห้งก็คอมเมนต์แจ้งข่าวกันได้เนาะอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆคลิปนี้กี่ขอโตลาไปก่อนอยู่ดีมีแห้งฮักแพงคือเก่าจ้า